ผิดเป็นครูคำที่ได้ยินมาตั้งแต่เด็กเลย แต่ทุกวันเนี้ยหลายคนก็ยังยืนด่าครูอยู่เลยนะ จริงๆไม่ได้เกี่ยวกับว่าอายุเท่าไหร่หรือว่าวัยไหนนะ คือทุกคนเนี่ยสามารถที่จะทำผิดเลือกผิดตัดสินใจผิดได้ทั้งหมด แต่ว่าคำว่าทำผิดเลือกผิดตัดสินใจผิด ไม่ได้แปลว่าคุณผิด ตัวเราไม่ได้ผิดแต่มันคือเหตุการณ์เว้ย ความผิดพลาดมันเกิดขึ้นมาเพื่อสอนมนุษย์เราเนี่ยมักเลือกที่จะลงโทษตัวเองแทนการเรียนรู้ เขาก็สอนอยู่ว่าผิดเป็นครู แต่เราไม่เคยเรียนรู้เลย เรากลับโทษตัวเองมากกว่า คนเราไม่ได้โตจากความรู้สึกผิดนะ สังเกตเวลาเรารู้สึกผิด เราจะไม่มีแรงลุกขึ้นมาใหม่ด้วยซ้ำมันยิ่งรู้สึกแบบหมดแรง แขนเสียขาเสียใจเสีย แต่เราทุกคนอะโตจากการยอมรับแล้วก็หันมาเรียนรู้จากเหตุการณ์เหตุการณ์นั้นต่างหากดังนั้นเวลาเราพลาดสิ่งที่เราไม่ควรถามตัวเองเลย ก็คือฉันผิดอะไร แต่ควรเปลี่ยนคำถามใหม่นะว่าฉันได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้นบ้าง คือจากที่รู้สึกสูญเสียจะรู้สึกได้รับทันที ใส่แค่สองหยดก็พอนะก็หวานแล้ว หยุดจองจำตัวเองไว้กับอดีตซะ ความผิดพลาดของเราอ่ะมันไม่ใช่ตาบาป แต่ว่ามันคือป้ายบอกทางที่ดีเลยนะ ที่จะทำให้เราเนี่ยเลือกเดินในทิศทางที่ถูกต้องแล้วก็ดีสำหรับชีวิตตัวเองมากขึ้น เราทุกคนไม่ได้เกิดมาเพื่อยืนด่าตัวเองหน้ากระจกนะ แต่เราเกิดมาเพื่อเติบโตจากสิ่งที่เราเคยล้ม มันคือบทเรียน ถ้าล้มมาเยอะ ก็แปลว่าเรียนรู้มาเยอะ ให้อภัยตัวเองบ้าง แล้วเดินต่อไปในฐานะของคนที่เข้าใจครูได้แล้ว ผิดเป็นครู อย่าเอาแต่ยืนด่าครูค่ะ